สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิธีติดตั้ง ROM PixelExperience เป็น Android 12 บน Samsung Galaxy A8 2018 นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับผมจาก Android 9 เป็น Android 12 ได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถติดตั้งได้นะครับ คือแต่ผมติดตั้งเป็นแบบ GSI Rom นะครับนี่ เนี่ยการตั้งค่านี่เกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยข้อมูลซอฟต์แวร์เนี่ยแม้เป็น Android 9 อยู่เลยนะครับนี่ นะครับเป็น Android 9 อยู่นะครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกันเลยนะครับโอเคให้ท่านผู้ชมเนี่ยไป ทำการที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์นะครับผมไปที่หมายเลขรุ่นกดประมาณ 5 ครั้งนะครับโอเคกดกลับมาเปิดใช้งานผู้พัฒนาเรียบร้อยแล้วไปที่ทางเลือกผู้พัฒนานะครับ ให้เราไปที่การปลดล็อก OEM นะครับกดเปิดเข้าไปเลยตรงนี้นะครับแล้วก็กดเปิดซะเลยนะครับ กดเปิด กดเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ กดเปิดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมปิดทั้งหมดแล้วก็ปิดเครื่องเลย นะครับปิดเครื่องแล้วก็มาที่คอมพิวเตอร์ซะ นี่ไงนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมไปที่ PC เครื่องนี้หรือที่ PC นะครับ โอเคนี่ผมได้ทำการดาวน์โหลดไอตัวโปรแกรม Odin 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นี่ Odin 3 นะครับ นี่ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมไอตัวโปรแกรม Odin 3 สำหรับแล้วก็กดตกลงซะนะครับให้เรามาที่ช่อง AP ตรงนี้นะครับนี่ไงช่อง AP นะครับ โอเคนี่ หา TWRP นี่ไงนะครับนี่ TWRP นะครับ กดเปิดหรือ Open นี่ไงเลือกให้ถูกช่องนะครับ AP เท่านั้นนะครับ จากนั้นก็มาที่โทรศัพท์นะครับมาที่โทรศัพท์เลยนะครับผม นี่มาที่โทรศัพท์นะครับโอเคจากนั้นก็ ให้เราทำการกดปุ่มลดเสียง แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงแล้วก็กับปุ่ม power กดพร้อมกันค้างไว้ทั้ง3ปุ่มนะครับขึ้นมาแบบนี้ปล่อยทั้งปุ่มก็กดปุ่มเพิ่มเสียงซะนี่นะครับโอเคสายชาร์จ ปลายนี้เนี่ยเสียบที่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเค เสียบเรียบร้อยเสียบเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เสียบสายชาร์จเข้าไปเลย โอเคนะครับ จากนั้นให้เรากดปุ่มเพิ่มเสียงปุ่ม power กดค้างไว้เท่านั้นนะครับ ค้างจนกว่าจะกด restart โอเค นี่ ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นแบบนี้นะ ไม่ขึ้นตัวฟ้าอ่อนๆ แสดงว่าเรายังไม่ได้ติดตั้ง Samsung Driver ให้ไปติดตั้ง Samsung Driver ก่อนเลยนะครับ อันนี้คือผมจะกดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่ม power กดค้างไว้นะครับ นะครับ ถ้าเลือกถูกช่องแล้วนะครับ ก็กดไอ้ตรง start เลยนะครับ นี่ ผมกดค้างอยู่นะครับ ผมกดค้างอยู่นะครับ โอเค แล้วก็ปล่อยปุ่ม power ออก ปุ่มเพิ่มเสียงอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค สไลด์เลยนะครับ การกระทำแบบนี้เนี่ย มีโอกาสข้อมูลหายแน่นอนนะครับ แนะนำให้เรา backup ไว้ก่อนเลยนะครับ โอเค สไลด์เลยนะครับ โอเค มาที่ wipe นะครับ ให้เราไปที่ format data ก็พิมพ์คำว่า yes นะครับ พิมพ์คำว่า yes แล้วก็กดติ๊กถูกนะครับ กดติ๊กถูก โอเค กดปุ่ม home กลับมานะครับ โอเค ก็มาที่ wipe มาที่ switch to factory reset สไลด์ไปเลยนะครับสำเร็จแล้วนะครับ กดมาที่หน้าบ้านไปเลยนะครับ โอเค นี่เสียบสายชาร์จค้างไว้ก่อนนะครับ โอเค มาปิดโปรแกรม Odin ไปได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ โอเค เดี๋ยวผมหาไฟล์ก่อนอยู่ไหน เนี่ย อันนี้คือ Exynos 7885 Repartition นะครับ โอเค แต่ถ้าเกิดมันเป็นแบบนี้ให้กดตรงนี้นี่ไอตรง PC เครื่องหรือ Test PC ก็กดตรงนี้นะครับ นี่ตรงลูกศรให้เป็นลูกศรลงนี่ นี่ไงนะเป็น OMNI Jackpot LTE นะครับ นี่ไง ก็ทำการย้ายไปเลยนะครับ นี่ กดค้างแล้วก็ลากเข้าไปในอุปกรณ์นะครับสำเร็จแล้วนะครับ โอเค มาที่ install นะครับ นี่ไง Exynos 7885 Repartitioner แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่เลยนะครับผม รอสักครู่นะครับ โอเค มาแล้วนะครับผม โอเคสำเร็จแล้วนะครับ โอเค สไลด์มาที่ wipe นะครับ แล้วก็มาที่ Advanced Wipe ทำการกด Dalvik Data Internal Storage แล้วก็ Cache นะครับ แต่ System ก็กดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็น OTG ก่อน พอดีมือถือคือนะ สัมผัสหน้าจอไม่ค่อยไปอะไรมากนะครับ โอเค เสียบก่อนนะครับ ขออนุญาตเสียบนะครับ โอเค โอเค กด System ด้วยนะครับ โอเค System โอเค แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะครับ นี่ โอเค ก็ประมาณถ้าเราเลือกประมาณ 1 2 3 4 5 5 อย่างแล้วนะครับ กดกลับมาเลยนะครับ โอเคนะครับ เสียบสายชาร์จก่อนนะครับ ผมให้เราเสียบสายชาร์จเข้าคอม โอเค ขึ้นมาแล้วนะครับ จากนั้นให้เราเอาตัว นี่ TrebleCreator นะครับ นี่ไง ย้ายเข้าไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็ย้ายอะไรอีกบ้าง ก็เราก็ต้องย้ายไอตัว อะไรนะ นี่แหละ Vendor Quick นะครับ ย้ายเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ รอสักครู่เลยนะครับ นี่รอสักครู่นะครับ ผม ระหว่างรอ นี่FileVen ใส่เข้าไปด้วยนะครับ นี่ FileVen ใส่เข้าไปด้วย นี่ไงนะครับผม รอสักครู่นะครับ โอเค รอสักครู่นะครับผม อ่าฮะ แล้วก็อะไรอีก ต่อไปก็จะเป็นคือ นี่ นี่ไง นะ Quantum Kernel GSI A8 V4 นะครับ โอเค กดค้างแล้วก็ลากเข้าไปที่ตรงเนี้ยนะ OMNI Jackpot LTE นะครับ โอเค มา มีอะไรอีกก็คือสุดท้ายก็จะเป็นนี่ไง PixelExperience นี่ไงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแตกไฟล์ก่อนนะครับ แตกไฟล์ก่อนเลยนะครับผม โอเค นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เร่งความเร็วของคลิปก่อนเลยนะครับผมไป สำเร็จแล้วนะครับ โอเค นี่ไงเราแตกไฟล์มาแล้วเป็นโฟลเดอร์แล้วนะครับผม โอเค ก็ทำการนี่ เอาตัวไฟล์ image ย้ายตรงเนี้ยเนี่ย OMNI Jackpot LTE นะครับ กดค้างแล้วก็ลากนะครับ โอเค กดค้างแล้วก็ลากเข้านะครับ เอ้า ไม่ใช่กดดิ กดค้างแล้วก็ลากนะครับ นี่ลากเข้าไปนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ รอสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเร่งความเร็วของคลิป ไปก่อนนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ สำเร็จแล้วนะครับ โอเค มาทำการถอดสายชาร์จออกได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ โอเค มาที่ install นะครับ นี่ไงนะครับ ให้เรามาที่install นะครับ ให้เรามาที่เนี่ยไอ้ TrebleCreator โอเค สไลด์ตรงนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่ก่อนนะครับ รอสักครู่ก่อนเลยนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าติดตั้งได้หรือเปล่าที่ผมลองลงเนี่ย มันเป็น GSI Rom นะครับ มันเป็น GSI Rom ไม่มี ROM แบบ Custom ROM มาให้เลยนะครับ โอเค มาแล้วนะครับ โอเค นี่ไง มาแล้วก็ทำการสไลด์ไปเลยนะครับ โอเค มาที่ wipe นะครับ ให้เรามาที่ wipe ตรงนี้นะครับ นี่ไปที่ wipe แล้วก็ไปที่ Advanced Wipe ตรงนี้นะครับ โอเค มาให้เราเลือกแค่System ก็พอนะครับ แล้วก็ Dalvik แล้วก็ Cache แล้วก็ Data เท่านั้น 4 อย่างครบจบเท่านั้นนะครับ สไลด์เลยนะครับ อย่าไปเลือก internal storage นะ ข้อมูลหายนะ มาที่ install เลยนะครับ โอเค จากนั้นมาที่install image ตรงนี้นะครับ นี่ install image นะครับ นี่ install image นะครับ นี่ install image กดเข้าไปนะครับเอาขออภัย install image นะครับ นี่ โอเค กดเข้าไปแล้วนะครับ โอเค จากนั้นก็ไปที่ตัวPixelExperience นี่นะครับ มาที่ System Image แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับผม โอเค ในระหว่างรอนะครับ อันนี้คือรอไปก่อนเลยนะครับผม รอไปก่อนนะครับ รอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเร่งความเร็วของคลิปก่อนนะครับผมป้ายสำเร็จแล้วก็กด back กลับมานะครับ กดกลับกลับมาเลยนะครับ จากนั้นก็มาที่ install zip นะครับ นี่ install zip เลยนะครับ นี่ install zip ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาที่Quantum Kernel GSI นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็สไลด์นะครับ ลูดไปเลยนะครับ ลูดปื๊ดไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับผมไม่รู้ว่าจะบูตขึ้นหรือจะบูตติดนะครับ ลอง System ลอง Reboot System โอเค มากดกลับมาที่ install นะครับ install มาที่ Vendor Quick นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ทำการสไลด์ไปเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะบูตได้หรือเปล่า โอเค Flashing Kernel Image กด Reboot System นะครับ ไม่รู้ว่าจะบูตได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือลองรอคอยดูนะครับ เอาอ้าวขึ้นแบบนี้ก็คือกดลดเสียงปุ่ม power กดพร้อมกันนะครับ โอเค รอเครื่องจนกว่าจะดับ กดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่ม power ปล่อยปุ่ม power ซะนะครับ นะครับ โอเค มา reboot ไปที่ reboot นะครับ ปิดจอก่อน โอเค ปิดจอแล้วเปิดใหม่ซะ มาที่ reboot นะครับ ไปที่ดาวน์โหลด โอเค เสียบสายชาร์จเข้าไปใหม่นะครับ เสียบสายชาร์จเข้าไปใหม่ เสียบสายชาร์จเข้าคอมนะครับ โอเค นี่ไง โอเค โอดินนะครับ โอดินนะครับ โอ ดิน โอดินนะครับผม นี่ โอเค กดตกลง โอเค หรือกด enter มาที่ช่อง AP ตรงนี้นะครับ นี่ ช่อง AP นะครับ โอเค นี่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ นี่ไง อันนี้คือ TWRP A8 X ROM นะครับ กดเปิดเลยนะครับ นะครับกดมาที่กด start เลยนะครับ กด start แต่อย่าเพิ่งกดเลยดีกว่า กดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่ม power พร้อมกันที่โทรศัพท์นะครับ ก็กด start เลยนะครับ รอสักครู่นะครับ ปล่อยปุ่ม power กดปุ่มเพิ่มเสียงคาไว้นะครับ โอเค รอสักครู่นะครับผม ถ้ามันขึ้นแบบนี้คือต้องกดลดเสียงกับปุ่ม power กดพร้อมกันนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มเพิ่มเสียงกับปุ่ม power เข้าไปนะครับ ปล่อยปุ่ม power ออก เพิ่มเสียงกดค้างไว้ ขึ้นมาแบบนี้แล้ว โอเค ถอดสายชาร์จออกได้เลยนะครับผม ไม่มีปัญหานะครับ โอเค มาที่ install นะครับ โอเค อ้าวทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ โอเค มาย้ายไฟล์ FileVen img อีกรอบนะครับ ลองเมาส์ดูดิ ไม่มีเนาะ โอเค มาเสียบสายชาร์จเข้าคอมอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค มา เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่ามีไหม Drive มีนะครับ เนี่ย Drive ก็มี โอเค ลบ FileVen ออกดู ว่าจะได้ไหมนะครับ โอเค นี่นะครับ โอเค ย้ายไฟล์เข้าเครื่องเนี่ย SMA 530F นะครับ นี่ไง ย้ายเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับผม รอสักครู่นะครับ โอเค มันจะผ่านไหม มาที่โทรศัพท์มาที่ install ดู นะ โอเค ไม่ผ่าน ไม่ผ่านยังไง นี่ ไม่ผ่านอ่ะ เออ เดี๋ยวลองทำการ wipe มาที่ wipe นะครับ โอเค ไปที่ wipe แล้วก็มาที่ format data นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า yes ไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็กด back กลับมา แล้วก็ Swipe to Factory Reset ไปเลยนะครับ โอเค มา ย้ายไฟล์ซะ นี่ มาดูที่ Drive เนี่ย ถ้าเกิดมันอ้าวถ้าเกิดมันไม่ขึ้นความจุก็ลองถอดสายชาร์จแล้วเข้าใหม่ดูนะครับ แล้วก็ลองเปิด PC เครื่องนี้ อ้าวทำไมมันขึ้นแบบเนี่ยมาที่เมาส์นะครับ โอเค นี่ แล้วก็มาที่ disable MTP enable MTP นะครับ โอเค ขึ้นไหม ถ้าเกิดมันไม่ขึ้นแบบนี้แสดงว่าเราก็ต้อง reboot ใหม่นะครับ ไปที่ reboot นะครับ แล้วก็ไปที่ reboot recovery เนี่ย ไปที่ recovery เลยนะครับ นะครับผม มาที่ PC เครื่องนี้หรือ This PC นะครับ โอเคทำการสไลด์เลยนะครับ โอเค Drive ขึ้นไหม ลองเปิดดู ขึ้นแล้วนะครับ โอเค มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะครับ หา FileVen img นะครับ เอา FileVen img ยัดเข้าไปตรงเนี่ยไอ้ drive sm a 5 3 0 f นะครับ อยู่ไหนอ่ะ เมื่อกี้เห็นแวบๆอะนี่ไงเจอแล้วนี่ไงนะครับผม FileVen นะครับ โอเคแล้วก็ลากเข้าไปนะครับ โอเคนี่เสียบสายชาร์จอยู่นะครับผม ฮะ รอสักครู่นะครับ โอเค มาที่ install นะครับ มาที่ install image ตรงนี้นะครับ นี่ install image มาที่เนี่ย FileVen img กดเข้าไป มาที่ Vendor image นะครับ แล้วก็ทำการสไลด์เลยนะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ อ่ะรอ โอเคสำเร็จแล้ว reboot system ดูนะครับ นะครับผม ถอดสายชาร์จออกได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ มันจะบูตเข้าไหม เข้าระบบหรือไม่นะครับ ต้องรอดูนะครับ ต้องรอดูเลยนะครับผมว่าจะเข้าระบบได้ไหมนะครับเอาค้างไปแล้ว ค้างไปเลย ค้างแบบค้างไปเลยค้างไปประเทศไหนเนี่ย อันนี้ต้องรอดูนะครับผม มันจะเข้าสู่ระบบให้เราไหมนะครับ จะเข้า อ้าว เข้าแล้ว นี่ไง โลโก้ Google มาเลย เฮ้ย ลงได้ คุณพระลงได้ครับ นี่ไงนะครับ นี่ลงได้นะครับผม ลองลงแล้วนะครับ ลงได้วะเฮ้ยเยี่ยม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 มากเลยนะครับ กับการติดตั้งตัว GSI Rom นะครับบน Samsung Galaxy A8 2018 นะครับ คือถามว่าติดตั้งได้ไหมติดตั้งได้นะครับ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทย คนไทยก็ต้องเลือกภาษาไทยครับ คนไทยต้องเลือกไทยนะครับ กดเริ่มต้นซะ นะครับผมโอเคไม่ได้ใส่ซิมสักหน่อยนะครับ ตั้งค่าแบบออฟไลน์นะครับ ถัดไปนะครับ เพิ่มเติมยอมรับนะครับ โอเค มันไม่มีให้กดข้าม หาจุดไหนก็ได้ที่แบบมีให้ข้ามนะครับ นี่ กดข้ามหรือตั้งแบบลายนิ้วมือก็ได้นะ ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่านะ ลายนิ้วเนี่ย ไม่รู้ว่ามีบั๊กหรือเปล่านะ มันจะบั๊กกระจายไหม อาจจะมีบั๊กนะ ที่ผมลองใช้แล้วนะ คือบั๊ก คือถ้าเราเสียบเชื่อมกับคอมพิวเตอร์นะ ไม่มีตัวแจ้งเตือนให้เลือกโหมด USB สำหรับเสียบคอมพิวเตอร์เนี่ยกดข้ามไปก่อนนะครับ นี่การนำทางของระบบเลือกแบบใดก็ได้นะ ของผมจะเลือกแบบ3ปุ่มดีกว่า เพราะว่าผมชอบใช้ถนัดมากนะครับ โอเค นี่ไงเข้ามาแล้วนะครับ นี่ สรุปคือลงได้นะครับ ลงได้นะครับ นี่ไงผมลองเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ดูนะ มันมีบั๊ก มันมีบั๊กยังไง ก็คือไม่มีแจ้งเตือน เนี่ยไม่มีแจ้งเตือนเลย เห็นไหมโบเบเราเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์แล้วนะ โบเบเลย ไม่มีเลย แต่ถ่ายรูปได้ไหมลองไหมโอเค เดี๋ยวมาลองดู นะครับ ลองดูเลยนะครับ ขณะใช้แอป โอเค เฮ้ย ก็พอใช้ได้นะ นี่มา วิดีโอ ก็ถ่ายได้นะครับ นี่ กล้องหน้าล่ะ โอเค พอใช้ได้อ่ะ ตามนั้นแหละ โอ้โห เสียง คือแบบ อือหือ วิดีโอล่ะ เทสดู ข้อผิดพลาดเจริญฮะ ข้อผิดพลาด กล้องถ่ายรูป ข้อผิดพลาด เจริญถ่ายวิดีโอไม่ได้ นี่แหละ บั๊กแล้วหนึ่ง บั๊กแล้วหนึ่งฮะ ลองดูดิ ไปที่ขั้นสูงใช่ไหม โอเค ความละเอียดคุณภาพ กล้องด้านหลัง ลองเปลี่ยนเป็น 180ก็พอดู ใช้ได้ไหม เฮ้ย ใช้ได้แล้ว เห็นไหมนี่ไง ว่าแล้วมันตั้งค่าอยู่เป็น UHD ไง ลองเปลี่ยนเป็น Full HD ได้แล้วนะ เนี่ยก็พอถ่ายได้นะคิดดูพอถ่ายได้เลยเนี่ย พอโอเคเลยนะถ่ายได้นะครับนี่พอโอเคถ่ายได้ แกลเลอรี่มีไหมโอ้ไม่มี เฮ้ยไปที่ไฟล์ดูดิอาจจะอยู่ในไฟล์ นะครับ เพิ่มเสียงได้ โอ้ยไมโครโฟนใช้ได้นะครับไมโครโฟนใช้ได้ นะครับ การตั้งค่า เกี่ยวกับอุปกรณ์Android เวอร์ชัน12อ่ะฮะเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ เปลี่ยนสักหน่อย โอเค นี่ THH Turbo Setting Samsung Feature เนี่ยไปที่ Samsung Feature สามารถปรับแสงให้แบบให้มันถึง5ไปเลย บางทีว่าแล้วทำไมคือแบบ ตอนเวลาเปิดแสงนะคือแบบโอ้โหแสงเบากว่ารอมเดิมๆเลย แสงไฟเบามากกว่ารอมเดิมอ่ะ เสียงริงโทน อันนี้คือเดี๋ยวผมลองใส่ซิมดูนะครับลองใส่ซิมสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองใส่ซิม นะครับ โอเคได้ซิมออกมาแล้วมาใส่ซิมดู นะครับ ปิดจอก่อนนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันชอบขึ้นแบบนี้เดี๋ยวผมไปตั้งค่าให้ปิดไอ้ตรงเนี้ย ปิดเลย โอเคมาลองใส่ซิม test ว่าใส่ซิมแล้วมันจะติดหรือไม่นะครับ ใส่ซิมเรียบร้อยแล้วนะ โอเคนี่ขึ้น 2H ขึ้น to move H โอเค เดี๋ยวลองตั้ง APN ดู นะครับ อินเทอร์เน็ต มันขึ้นเป็น 3G นี่มัน LTE 4G แล้วนะ ตั้ง APN ตั้งมั่วๆตั้งมั่วก็ได้นะ โอเคบันทึก โอเค เนี่ยเห็นไหมขึ้น 3G เดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเป็น 4G LTE ขึ้นแล้ว นะครับตอนแรก 3G ตอนแรกเป็น 3G นะครับ นะครับ แพ็กเกจอินเทอร์เน็ต โอเค ใส่ซิมได้ไหม ใส่ซิมได้ ก็โทรออกได้ไหม เดี๋ยวลองโทรดูนะครับ โทรดูนะครับ โทรแบบ แต่โทรเข้าได้ไหม ได้แน่นอนนะ
กรุณาเติมเงินหรือยืมเงิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วโทร
โอเค
ค่าโทรคงเหลือ 41 สตางค์
โอ้ โทรได้ โทรได้นะครับ โอเค ปิดไอตัวเนี่ย ตอนเวลาปิดจอมันชอบแสดงแบบเนี้ย ปิดได้นะครับ บางทีมันกินแบตมาก เข้าการตั้งค่าไปที่การแสดงผลนะครับ ไปที่หน้าจอล็อกนะครับ แล้วก็ไปที่ตัวแสดงเวลาและข้อมูลเสมอ ปิดไปเลยนะครับ โอเค นะครับ ปิดไปเลยนะครับ โอเค เห็นไหม ดำปิ๊บปีเลยนะครับ ก็พอโอเคแหละ โอเค เดี๋ยวผมถอดซิมออกก่อนนะครับ โอเค ก็รอมนี้พอโอเคแหละ ติดตั้งกับการติดตั้งไอตัว GSI Rom บนติดตั้ง GSI Rom Android 12 นะครับ บน Samsung Galaxy A8 2018 นะครับ โอเค เนี่ย ผมลองแล้วนะ ก็ใช้ได้นะ คิดดู ใช้ได้ ใช้ได้จริงนะครับ แต่บั๊กนี่คือ แต่ถ้าเราถ่ายวิดีโอแบบเป็นความละเอียดเป็น 2K อะแน่นอนว่ามันถ่ายวิดีโอไม่ได้นะ เพิ่มแสงก่อน นี่นะครับ เนี่ยถ่ายรูปให้ดูเลย เนี่ยเดี๋ยวถ่ายวิดีโอ แต่ลองเข้าการตั้งค่าดูนะครับ นี่ เนี่ยความละเอียดคุณภาพนะครับ เนี่ยแนะนำให้เลือกเป็น สอง ไอ้ 4K 4K ต่างหาก ไม่ใช่ 2K นะกล้องด้านหน้าก็ 180 เนี่ยแนะนำให้เลือกเป็น 180 นะ กล้องหลัง นี่ก็ถ่ายได้แล้วนะ เสียงโบราณมาก เสียงชัตเตอร์โบราณ โอเค ก็มาสลับเป็นกล้องถ่ายรูปดูนะครับ ก็ชัดกว่าลมเดิมนะ โอ้โห ปิดแฟลช ปิดแฟลช ปิดแฟลชแล้ว นี่ไง โอเค มา ไฟล์ เสียงโบราณมาก ไมโครโฟนใช้ได้นะ โอเค เอาละ พอแค่นี้แหละ ก็เอาเป็นว่าใช้ได้นะครับ ก็คือเราจะแสดงเปอร์เซ็นต์แบตแสดงยังไงการตั้งค่าครับ ไปที่แบตเตอรี่ ไปที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับ โอเค มีอะไรบ้าง ก็ตามนี้นะครับPHH Tower Setting นะครับ ไม่มี OTA โอเค ก็ตามนั้นแหละ พอแค่นี้แหละนะครับ สรุปใช้ได้นะครับ แต่บั๊กก็มีนิดนึงนะครับ Bluetooth ล่ะ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ ใช้ได้อยู่แล้วนะครับ โอเค เอาละใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ บ๊ายบายโย